5 เคล็ดลับแก้ไขสแกนหน้าไม่ผ่านโครงการคนละครึ่งโดยไม่ต้องไปธนาคารนะครับ 5 เคล็ดลับนี้เนี่ยผมได้รวบรวมนะครับเป็นเคล็ดลับที่คุณจะทำง่ายๆเลยที่คุณจะทำ5เคล็ดลับนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปธนาคารไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปธนาคารกรุงไทยนะบางคนบ้านอยู่ไกลธนาคารกรุงไทยผมเข้าใจครับผมเลยคิดค้นนะครับ5เคล็ดลับนี้ขึ้นมาแล้วก็ค้นคว้า เอาจากคนที่ประสบการณ์หลายๆท่านนะครับที่ทำแบบนี้แล้วได้ผลนะครับโดยที่ยังไม่ต้องไปธนาคารทำแบบนี้ก่อนแก้แบบนี้ปุ๊บ5แก้ตาม5เคล็ดลับนี้ปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องไปธนาคารครับ สแกนหน้าไม่ผ่านเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะครับที่เพื่อนๆพี่น้องๆเนี่ยเข้ามาถามผมมากมายแล้วก็ ผมเนี่ยมีคลิปมีปัญหาอื่นอีกมากมายที่คุณอาจจะมีนะคุณสามารถไปดูคลิปนั้นได้ดู4ปัญหานะครับที่โครงการคนละครึ่งเนี่ยแก้แบบนี้นะดูตัวไอด้านบนดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับโอเคเรามาคลิปนี้เลยมาดู5เคล็ดลับแก้ไขสแกนหน้าไม่ผ่านโครงการคนละครึ่งครับโดยไม่ต้องไปธนาคารข้อที่1ครับมาดูเลยปั๊บข้อที่1ก็คือนี่ครับ คุณต้องถอดแว่นตาทุกชนิดออกไม่ว่าคุณจะใส่แว่น กันแดดนะฮะแว่นกันแดดคงไม่ใส่แล้วอาจจะเป็นใส่แว่นสายตาแว่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถอดแว่นเหล่านั้นออกให้หมดเลยนะครับนี่คือเคล็ดลับที่1คุณต้องถอดแว่นก่อนสแกนเตรียมเลยนะครับถอดแว่นอ่อนก่อนสแกนนะครับวันที่2ก็คือให้คุณทำหน้านิ่งๆครับทำหน้านิ่งๆหน้านิ่งๆแบบไหนนะฮะอาจจะคิดไม่ออกหน้านิ่งๆเนี่ยก็คือหน้านิ่งๆเหมือนถ่ายบัตรประชาชนครับคุณให้คุณนึกไปถึงจินตนาการจำให้จำไปถึงวันที่คุณถ่ายบัตรประชาชนนะคุณทำหน้านิ่งยังไงครับให้คุณทำหน้านิ่งแบบนั้นหน้านิ่งๆเหมือนถ่ายบัตรประชาชนครับ แล้วก็ข้อสำคัญคือนี่ครับห้ามยิ้มบางคนจะยิ้มนะฮะ ยิ้มนะเพราะว่าสแกนถ้ายิ้มสแกนไม่ผ่านนะเพราะว่า ยิ้มเนี่ยมันสแกนไม่ผ่านเพราะว่ามันไม่ตรงกับบัตรประชาชนนะเดี๋ยวมันจะไปข้อที่3นะก็คืออันแรกก็คือทำหน้านิ่งๆเหมือนถ่ายบัตรประชาชนเลยนิ่งๆเลยครับหน้านิ่งๆเหมือนถ่ายบัตรประชาชนให้มากที่สุดนะแล้วก็วิธีที่3ก็คือ นี่นะฮะ ตอนสแกนใบหน้าเนี่ยสแกนหน้าเนี่ยให้ทำหน้าให้เหมือนกับในรูปบัตรประชาชนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะเพราะว่าการสแกนหน้าเขาคืออะไรหัวใจของการสแกนหน้าคือ ทำยังไงก็ได้เพื่อเช็คตัวตนของคุณว่าถูกต้องไหมว่าตัวตนจริงหรือเปล่าหลอกลวงหรือเปล่าแบบเอามา คือเนียนเอาสิทธิ์ของคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเขาป้องกันสิทธิ์ของคุณไงเขาก็เลยต้องสแกนใบหน้าคุณครับการสแกนใบหน้าเนี่ยทำ ก็คือคุณต้องทำหน้าให้เหมือนบัตรประชาชนบัตรประชาชนเนี่ยคุณเปิดบัตรประชาชนคุณมาดูเลยครับตอนนี้เนี่ยคุณหยิบบัตรประชาชนคุณมาดูตอนนี้เลยก็ได้และดูหน้าบัตรประชาชนคุณตอนนั้นเนี่ยว่ามันหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วคุณเอาหน้าตาคุณตอนนี้นะครับไปส่องกระจกดูนะครับแล้วก็เทียบกันดูเลยว่ามันเหมือนแค่ไหนครับบางคนเนี่ยก็ไปทำความสวยทำอะไรมาครับหน้าตาจะเปลี่ยนไปบ้างครับคุณต้องพยายามทำให้เหมือนที่สุดเท่าที่จะเหมือนได้หรือว่าถ้าเกิดแบบคุณไปทำอะไรปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องทำบัตรประชาชนใหม่นะเพื่อให้หน้าบัตรประชาชนเนี่ย กับหน้าตาที่ ที่นั่นเนี่ยเหมือนกันเพราะว่า อันนี้เนี่ยระบบการสแกนหน้าเนี่ยเขาอิงตามระบบของบัตรประชาชนนะครับบัตรประชาชนของเราเนี่ยเป็นหน้าอย่างไร หน้าตาที่สแกนเนี่ยมันต้องเหมือนกันเพราะว่าไม่งั้นมันจะถ้าเกิดไม่เหมือนกันสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคนก็มาแอบอ้างใช้หน้าของคุณใช้ชื่อของคุณใช้อะไรของคุณเนี่ยในทางไม่ดีได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เขาปกป้อง สิทธิของคุณนะครับให้ อยู่นะให้ไม่โดนคนอื่นขโมยไปไม่ให้คนอื่นทำร้ายดังนั้นเนี่ยข้อนี้ก็คือ คุณต้องทำหน้าให้เหมือนประชาชนนะครับที่สุดเท่าที่จะมากได้โดยการ เอาบัตรประชาชนคุณเนี่ยแล้วก็ส่องกระจกดูหน้าคุณบัตรประชาชนเนี่ยตรงกันไหมส่องที่กระจกนะส่องหน้าคุณที่กระจกแล้วเอาหน้าคุณที่กระจกเนี่ยมาดูที่บัตรประชาชนว่าเหมือนกันไหมถ้าเหมือนกันมีโอกาสที่จะผ่านครับต่อมาข้อที่4ครับข้อที่4นี้ก็เป็นเทคนิคที่ง่ายๆผมแนะนำไปเหมือนกันนะก็คือทำหน้าตรงนิ่งๆนะอันนี้ก็คือนิ่งๆเหมือนกันแต่เพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือ หันหน้าของคุณเนี่ยใบหน้าของคุณเข้าหาแสงนะต้องรักแสงแดดตอนนี้ ต้องหาแสงแดดเข้าหาแสงแดดเพื่ออะไรครับเพื่อแสงแดดเนี่ยจะทำให้ใบหน้าของคุณเนี่ย ชัดเวลาเข้ากล้องเนี่ยต่อให้กล้องของคุณเนี่ยโทรศัพท์รุ่นของคุณเนี่ยมันจะไม่ชัดแต่ถ้าคุณเจอแสง มันจะทำให้กล้องของคุณเนี่ยชัดขึ้นนะชัดคมขึ้นนะครับผม นะฮะก็คือทำหน้าให้ตรงๆนิ่งๆและหันใบหน้าเข้าหาแสงแดดเพราะจะทำให้หน้าเราชัดและมีโอกาสครับที่คุณจะสแกนผ่านได้เพราะหน้าคุณชัดเนี่ยเขาเช็คคุณได้ตามอย่างที่ข้อ3ใช่ไหมครับว่าบัตรประชาชนพอหน้าคุณสแกนชัดปุ๊บเนี่ย แล้วพอมันมาอยู่ใน พอมันมาเทียบกับบัตรประชาชนเนี่ยระบบเนี่ยทางแอปเนี่ยเป๋าตังเนี่ยเขาไปเช็คที่บัตรประชาชนของคุณเนี่ยปุ๊บเฮ้ยหน้าตรงกันเพราะว่ามันชัดไงพอเวลามันเห็นแสงชัดปุ๊บมันก็จะเทียบได้กับตรงบัตรประชาชนปุ๊บพอมันเทียบชัดปุ๊บมีโอกาสที่แอปพลิเคชันเนี่ยระบบหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะบอกว่าเอ้ยผ่านสแกนผ่านได้ครับโอเคข้อที่4ก็หันหน้าเข้าแสงแดดมีแสงแดดแล้วก็มาข้อที่5ครับก็คือ แสงแดดเนี่ยจะมีตอนไหนก็คือแนะนำให้ทำนะฮะตอนเช้าเช้าตื่นมาเช้าเช้าประมาณสักเวลาที่แสงแดดแล้วแต่คนนะคุณอยู่จังหวัดไหนไม่รู้แต่ว่าแสงแดดของคนทั่วไปเนี่ยก็จะขึ้นประมาณสัก7โมงนะ7โมง7โมงครึ่ง8โมง9โมง10โมงนะครับไปจนเที่ยงบ่าย1บ่าย2นะแต่อย่าทำตอนแสงเริ่มลงแสงเริ่มลงตอนเวลาไหนบางคนก็ลง4โมง5โมง6โมงเงี้ย6โมงทุ่มนึงนี่ไม่ได้เลยนะฮะดึกๆนี่มืดๆในฟ้าที่มืดๆนี่ไม่ได้ต้องมีแสงแดดเพราะว่า คุณจะเอาแสงไฟมันก็ต้องแสงไฟที่ยิงแรงมากๆแรงพอๆกับแสงแดดครับอันนั้นก็จะสปอตไลท์อะไรเงี้ยก็พอได้หรือว่าไฟอะไรที่ถ้าบ้านคุณสว่างจัดมีไฟหลายดวงก็ หาพื้นที่ที่สว่างก็ได้ถ้ามุดมันไม่มีจริงๆนะครับก็หาพื้นที่ที่สว่างที่เนี่ยหรือตอนไหนก็ได้ที่มีแสงพอให้เห็นหน้าเราชัดๆก็คืออันไหนที่มีแสงให้เห็นหน้าคุณชัดอ่ะคุณจัดตรงนั้นเลยครับสแกนตอนนั้นมีโอกาสผ่านได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดหน้าคุณหาแสงเนี่ย มันจะผ่านง่ายๆมากเพราะว่า อย่างที่ผมบอกหุ่นยนต์เนี่ยมันจะตรวจตาม ดูหน้าของเรากับบัตรประชาชนเราถ้ามันตรงกันอ่ะไม่มีปัญหาแต่มันปัญหาบางทีมันไม่ตรงเลยครับมันไม่ตรงแบบว่าหน้าแบบตอนแรกเป็นคน เอเชียอย่างเงี้ยเป็นคนญี่ปุ่นเกาหลี อยู่ๆเป็นฝรั่งดื้อๆเลยอย่างเงี้ย ระบบหุ่นยนต์งงเลยครับไม่ตรงเป๊ะอะไรเงี้ยมัน จากญี่ปุ่นเกาหลีคนไทยอย่างเงี้ย จากคนไทยอย่างเงี้ยกลายเป็นหน้า ฝรั่งเงี้ยมันต่างกันเลยครับผิวอะไรเงี้ยผิวหน้าหรือว่าโครงหน้าอะไรต่างๆเนี่ยมันมีรูปร่างไม่เหมือนกันเลยมองปุ๊บรู้เลยโอ้นี่คนไทยอันนี้คนฝรั่งอันนี้ต่างประเทศอันนี้ อะไรเงี้ยมันจะต่างกันไปหมดนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญมากต้องหาแสงแดดเพื่อให้มีเห็นหน้าเราชัดๆนะฮะโอเคข้อ5ก็ประมาณนี้ครับ แล้วครับข้อ6ครับผมต้องบอกตามตรงเลยนะฮะถ้าเกิดคุณทำทุกอย่างตาม5เคล็ดลับนี้แล้วก็คือถอดแว่นนะทำหน้านิ่งๆเหมือนถ่ายบัตรประชาชนห้ามยิ้มนะก็คือไม่ยิ้มแล้วก็ตอนสแกนหน้าเนี่ยทำหน้าเหมือนรูปบัตรประชาชนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็หันหน้าเข้าหาแสงแดดเพราะว่าจะทำให้หน้าชัดนะฮะแล้วก็ เอาแสงแดดเนี่ยจะมาในช่วงเวลาเช้ากลางวันแล้วก็ตอนไหนก็ได้ที่มีแสงแดดตอนกลางคืนก็ได้หรือต้องมีแสงเพียงพอถ้าคุณทำตาม5เคล็ดลับนี้แล้วแล้วยังไม่ได้ผล ก็ต้องบอกตามตรงว่าถ้าไม่ผ่านจริงๆครับให้นำบัตรประชาชนพร้อมมือถือครับของคุณเนี่ยเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะบัตรประชาชนของคุณอันที่1ก็คือเตรียมบัตรประชาชนอันที่2ก็คือมือถือของคุณมือถือของคุณเนี่ยต้องเป็นมือถือที่ผูกกับเป๋าตัง Gwallet นะฮะก็คือผูกเป๋าตังที่คุณสแกนไม่ผ่านแหละไอ้มือถือเครื่องนั้นแหละที่คุณ คือสำคัญเนี่ยก็คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นมือถือเครื่องที่สแกนไม่ผ่านสำคัญก็คือต้องมีมือถือที่เข้าระบบแอปเป๋าตังของคุณได้คือเอามือถือเครื่องไหนก็ได้ที่เข้าระบบแอปเป๋าตัง Gwallet ของคุณได้ครับคือมือถือเครื่องไหนที่ก็ได้ที่โหลดแอปได้เพราะว่ามือถือเครื่องนึงสามารถเข้าได้หลายบัญชีอยู่แล้วครับนะฮะโอเคถ้าไม่ผ่านจริงก็เอาบัตรประชาชนของคุณแล้วก็มือถือเครื่องนั้นที่ผมบอกนะฮะแล้วก็ไปที่สาขาธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศเลยนะฮะไปได้เลยครับลุยนะครับผมก็สำหรับในส่วนนี้ก็บอกตามตรงครับถ้าไม่ผ่านจริงก็ นะก็ต้องไปธนาคารแหละครับนิดหน่อยไม่เป็นไรเพื่อที่จะเราจะได้ใช้สิทธิ์อย่างมีความสุขครับเสียใช้เวลาประมาณสักแป๊บหนึ่งครับ อะไรอย่างเงี้ยก็หาเวลาที่คนไปน้อยๆอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ เสียบเข้าไปเลยในเวลานั้นนะครับโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็บอกคุณง่ายๆครั้งนี้ครับเป็น5เคล็ดลับนะฮะแล้วก็บวก1นะ1นี่ก็คือถ้าเกิดไม่ผ่านจริงก็ต้องไปธนาคารกรุงไทยนะเป็น5เคล็ดลับที่ผมบอกครับเป็น5เคล็ดลับแก้ไขสแกนหน้าไม่ผ่านโครงการคนละครึ่งโดยไม่ต้องไปธนาคารนะฮะมี5เคล็ดลับนะครับนี่ครับมี5ข้อเห็นไหมครับไม่ต้องไปธนาคารมี5ข้อไอ้ข้อที่6นี่ก็คือต้องไปธนาคารนะครับ โอเคมาทวนกันอีกรอบนึงนะครับก็คือ1ก็คือถอดแว่นตาทุกชนิดออก2ก็คือทำหน้านิ่งๆเหมือนในบัตรประชาชนนะครับ3ก็คือตอนสแกนหน้าเนี่ยให้ทำหน้าเหมือนถ่ายรูปบัตรประชาชนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เอาหน้าให้เป๊ะโดยการไปส่องกระจกนะฮะ แล้วเอาแบบดูบัตรประชาชนคุณก่อนแล้วก็ ส่องกระจกหน้าคุณว่าและเทียบกับประชาชนว่าตรงกันไหมนะฮะแล้วก็ที่ 4 ก็คือทำหน้าต้องให้ตรงๆนิ่งๆหันใบหน้าเข้าหาแสงแดดเพราะจะทำให้หน้าเราชัดแล้วก็สแกนผ่านนะก็คือทำให้หันหาแสงแดดที่ไหนมีแสงแดดที่นั่นจะทำให้คุณสแกนผ่านนะฮะแล้วก็อันที่ 5 คือแนะนำให้ทำในช่วงเวลาที่มีแสงแดดในตอนเช้าๆ7โมง8โมงเป็นต้นไปนะครับไล่ยาวไปถึง4โมงถ้าเริ่ม6โมง7โมงเนี่ยทุ่มนึงเนี่ยมันจะเริ่มไม่มีแสงละอย่าทำเวลานั้นนะฮะหรือถ้าเกิดแบบมันไม่จริงๆคุณยุ่งมากยุ่งจัดอะไรเงี้ยไม่มีเวลาจริงๆก็ทำตอนดึกก็ได้แต่ก็ต้องหาพื้นที่ที่มีแสงแดดยิงเหมือนแสงตอนเช้าครับหายังไงก็ได้ให้มันเห็นหน้าคุณชัดๆหลักๆหัวใจมันก็คือหาเห็นหน้าคุณให้ชัด หน้าคุณที่ชัดเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับบัตรประชาชนครับเพราะว่าเขาเทคระบบตามหน้าตาที่อยู่ในบัตรประชาชนของคุณถ้ามันชัดแล้วเหมือนกับบัตรประชาชนคุณสแกนผ่านแน่นอนครับโอเคถ้าเกิดแล้วก็ข้อสุดท้ายคือถ้าไม่ผ่านก็ต้องไปธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศนะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็บอกคุณเคล็ดลับเพียงเท่านี้ครับผมจะพูดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยก็บอกว่าผมเนี่ยพูดเนี่ยนะ ก็อย่างนั้นแหละครับ <laughs> พยายามพูดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับกระชับเนื้อหาให้มันดีแล้วก็สั้นกระชับเพื่อให้เพื่อนๆพี่น้องๆเนี่ยมีเวลาไปทำอย่างอื่นนะโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็บอกคุณง่ายๆเพียงเท่านี้ครับผมต้องลาไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับในคลิปนี้5เคล็ดลับแก้ไขสแกนหน้าไม่ผ่านโครงการคนละครึ่งโดยไม่ต้องไปธนาคารนะครับก็ลาเพียงเท่านี้ หวังว่าคุณจะนั่นเข้าใจนะครับผมแล้วก็ลองทำดูนะครับถ้าผ่านยังไงไม่ยังไงก็บอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับหรือว่าคุณสามารถแอดไลน์ผมใต้คำอธิบายคลิปนี้แล้วส่งภาพปัญหาส่งคำถามของคุณเนี่ยที่คุณงงสงสัยแก้ไม่ตกเนี่ยมาให้ผมได้สำหรับในคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ที่ต่อไปไปแล้วครับ